ของในสื่อ
ไม่แต่ว่าแอคอาจจะคล้ายๆกันไม่เป็นไรหมอเพราะว่า
ขอแค่รูปเดียวเท่านั้น
engage อยู่ที่เธออยู่แล้ว
แค่ในความรู้สึกผมว่าสายตาอาจจะไม่
ความจริงมันไม่ใช่
ไม่เราบอกเขาเลยเหรอว่าเขาแบบ
ไม่เพราะว่า
ขอสัก
น้องมันไม่ได้เปลี่ยนท่าเยอะแม่เข้าใจ
ผมมันติดงาน
ไม่เป็นไร
ไหมเวลาถ่ายกับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่อะแม่
แล้วจังหวะที่ผม บอกเขาว่า
เอาไม่เอาผู้ใหญ่ค่ะผ้าใหม่ได้ไหมเอา
ผมอยากไปด้วย
ไม่เนี่ยรูปมันจะเป็นเห็นไหม
ผู้น้อยพอ
มันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มี
นี่รูปไม่ได้ซ้ำกันถ่ายคนละทีนะแต่ว่ามันเดิม
ได้ อ่ะมาขอสักสอง
ที่พักมันเป็นอุปสรรค
เป็นอันนี้เป็นอะไร iPhone เหรอ
ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยพูดมาเลยว่า
ได้ไหม AirDrop
ถ้าแบบเคยที่นอนไหม
AirDrop ไม่มีมีแต่คลิกแชร์ได้ไหม
ทำไม่เป็นอ่ะงั้นส่งเป็น original เข้าในไลน์นะ
แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นก็ เลยได้นอนกับแม่
ในไลน์จะอยู่กันเอาการ์ดขอยืมการ์ดได้ป่ะ
ได้เอาไปเลย
เขาก็แบบมีการพูดคุยกันในระหว่างคืนนั้นเลยอะไรเงี้ยเราได้มีการพูดคุยอะไรไหมคะหรือว่าแค่นอนหลับก็นอนหลับ
อย่าคัดนะ อันไหนวะเดี๋ยว
เขาไปเอาอะไร
ไม่เลยครับป้าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทาง ป้าแม่ผมจัดคนแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียว
อ๋อ
แล้วเราสายเปย์ ผมไม่ใช่สายเปย์แต่ในครอบครัวผมไม่
นี่
เอออันนี้แหละถูกแล้ว
คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามัน คุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่ ผมว่ามันเป็นเรื่องว่า เราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่า
เราสัมผัสได้ไหมคะ